สวัสดีครับ ช่างโจนะครับ วันนี้เราจะมา test การแว็ก แว็กด้วย เจ บี สิบ ซี เอฟ เอ็ม เราจะดูไมครอนระหว่าง ห้าห้าเจ็ด กับ ฟิวพีเอส นะครับ ไม่ค่อยชัด เสียงดังมานะ อยู่ริมถนน อ่ะ เปิด เปิดเครื่อง อ่ะ มาดูกันครับ ระหว่างไมครอนสองตัวนี้ เราใช้สาย สามทับแปด นะ เข้า สามทับแปด เข้าเครื่องแว็กนะครับ เปิดแล้วนะ นี่ เปิดหมดแล้ว เปิดหมดแล้ว ตัวนี้จะลงก่อน จะใช้เวลาเท่าไหร่ มาดูกันไปเรื่อยๆ อันนี้เป็น Air Higher หมื่นเท่าไหร่เนี่ย หมื่นสาม หมื่นสอง ท่อประมาณ สิบเมตร อ่า ตัวนี้ลงมาแล้ว สี่พันกว่าแล้ว ฟิวพีซยังนิ่งอยู่ แสดงว่าฟิวพีซนี่ก็แข็งน่าดู <laughs> อืม อันนั้นสอง สองพันกว่า ฟิวพีซยังนิ่งอยู่ อืม เปิดหมดแล้วนะ นี่ เปิดหมดแล้วนะ ไม่เหลือแล้วนะ ฟิวพีซเพิ่งลงมา แปดพัน หกพัน หรือว่าเร็ว ไอ้นู่น <laughs> อันนี้เก้าร้อยกว่า อันนี้ยังพันกว่า ดูกันไปเรื่อยๆ แสดงว่าฟิวพีซนี่ก็แข็งกว่า ห้าห้าเจ็ด นะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ ห้าไมครอนอยู่ที่เท่าไหร่ ไม่น่าจะเกินสี่นาที คิดว่านะ อันนี้ห้าร้อยไปแล้ว เหลือลงแล้ว ตัวนี้เก้าร้อย ก็ไม่น่าต่างกันเท่าไหร่ ครับแต่ฟิวพี่จะลงช้าหน่อยนึง อันนี้เป็นแอร์ไฮเออร์ลูกค้าซื้อแอร์มาเองนะครับ ลูกค้า เป็นคลินิกเน้นยี่ห้อนี้ เขาบอกว่าเขาชอบ โอเค ขอไปเก็บงานต่อ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามขอบคุณครับ